เจรียงเบรินเคยได้รับความนิยมมากจากสังคมชาวไทยเชื้อสายเขมรในอดีต แต่ในปัจจุบันได้ถูกลดความสำคัญไป คลิปนี้ของกลุ่มพวกเราจึงขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามนี้ ให้คงอยู่สืบไป ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลุ่มพวกเราจะเดินทางไปสัมภาษณ์ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเจรียงเบรินที่มอราชภัฏกันค่ะ
รู้ว่าอยู่ราชภัฏแล้ว
แล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้า
และนี่ก็คือที่หมายของเราอาคารที่ สามสิบเจ็ด คณะดนตรีและศิลปะ เราไปสัมภาษณ์พี่เขากันเลยนะคะ
คนที่ก่อตั้งเจเรียงเบรินเนี่ยชื่อ ชื่อว่าตาเลม ถ้ามีอายุอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสักเก้าสิบกว่า การร้องเจเรียงของแกเนี่ยแกแกจำมาจากการเล่นเขาเรียกว่าเจเรียงกับตอบไก่เป็นการละเล่นในในพิธีกรรมเข้าทรงพิธีกรรมโจรมมดของสุรินทร์ แกก็เลยเอาบทนั้นอะมาร้อง ตอนนั้นอะแกติดทหารซึ่งพอพอเราเกณฑ์ทหารจบเนี่ยเหมือนทางราชการเนี่ยเขาก็ว่าให้ ให้แต่พลทหารแต่ละคนเนี่ยได้มาแสดงความสามารถพิเศษก็มีหลายมีคนหลายจังหวัดเนาะที่เขาแสดงไม่ว่าจะเป็นทางอีสานเหนือเขาก็จะมีมาเป่าแคนเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีตะเลมเนี่ยแกไม่มีดนตรีแต่ว่าแกแกร้องเป็นทางอีสานเหนือเนี่ยเขาก็เลยเอาแคนมาเป่าให้แต่ว่าพอปรับไปปรับมารู้สึกแกรู้สึกว่าเอ๊ะมันเข้ากัน แกก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเอาตรงเนี้ย ไปเป็นการละเล่นของอีสานใต้มันน่าจะดี ส่วนโอกาสในการแสดงก็เล่นได้ทั้งอวมงคลแล้วก็งานมงคลเลยซึ่งอยู่กับว่ากันแล้วแต่เจ้าภาพจะจ้างไป ซึ่งการการแสดงก็จะมีเรื่องราวของแต่ละงานไปแล้วก็หนึ่งงานเองเนี่ยมันก็จะแตกแขนงออกไปเยอะมาก ในเชื่อของเรื่องของครูบาอาจารย์รูปธรรมก็มีก็คือครูบาอาจารย์ที่ได้สอนเจริงเราในเรื่องของนามธรรมเองเราก็จะนับถือมีการตั้งแต่เราเข้ามาเล่นก่อนก่อนที่รับตัวเป็นศิษย์เราก็ต้องจัดบายศรีเครื่องคาวหวานต่างๆในการรับตัวเป็นศิษย์จะมีการเสี่ยงทายพอรับตัวเป็นศิษย์แล้วเนี่ยก็จะมีการไหว้ครูก็คือจะมีเครื่องเพื่อบูชาครู จะมีผ้าขาวหนึ่งผืนกรวยห้าหมากพลูห้าคำธูปเทียน บุหรี่หนึ่งซอง เหล้าขาวขวดใหญ่น้ำอัดลมขวดใหญ่น้ำเปล่า แล้วก็ในกรณีที่เป็นงานอวมงคลก็จะมีไก่ต้มหนึ่งตัว เด่นๆก็คือการเจรียงเนี่ยจะจะมีความคล้ายคลึงกับหมอลำกลอนของอีสานเหนือมากก็จะแตกต่างที่ว่า เนื้อหาเนื้อหาในการแสดงเรายึด เรายึดมาจากคัมภีร์พุทธศาสนาแต่ว่าในเรื่องของนิทานชาดกเอยอ่ะถ้าเกิดมันมาอยู่ที่ ในท้องถิ่นอ่ะมันจะเป็นการจับผนวกกับเรื่องราวของท้องถิ่นเข้าไปด้วยเขาจะใช้หลักธรรมเป็นการขัดเกลาเป็นการสั่งสอนคนที่ได้ฟังในสังคมอ่ะซึ่งคล้ายๆกับพระเทศน์แต่มันจะมีความสนุกสนานมากกว่าจะเป็นการเจรียงโต้โต้ตอบกันระหว่างชายหญิงหญิงจะเป็นคนถามชายจะเป็นคนตอบ
เครื่องดนตรีหลักๆที่ใช้ประกอบการแสดงคือแคนและซอ แต่ในปัจจุบันมีการใช้เบสและกีตาร์เข้ามาเล่นด้วย จึงทำให้มีความไพเราะเพิ่มมากยิ่งขึ้น และนี่เป็นคลิปวิดีโอการแสดงเจรียงของคุณยายท่านหนึ่ง ในจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชา เป็นการเผยแพร่และรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ยืนยันถึงรากเหง้าทางมรดกวัฒนธรรมของไทยและกัมพูชาให้ได้สืบสานต่อไป ดังกิจกรรมวิชาอาเซียนศึกษาที่ว่าจากปไทยสมันสู่อุษาคเนย์ค่ะ พวกเราขอขอบคุณพี่ก้องฟ้าเป็นอย่างสูงที่มาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเจเรียงเบรินให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ และนี่คือความประทับใจของกลุ่มเอเซียสู่อุษาคเนย์ที่ได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ และที่สำคัญต้องขอบคุณคุณครูชมพลอยชุติเพชรวิภาที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ